สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแนวทางแจกฟรีสูตรงวดต่องวดรู้ก่อนออกค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 หลัก 10 รางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 52คูณ31 ค่ะ เท่ากับ 1612 3คูณ76 ค่ะ เท่ากับ 222 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 50คูณ16 เท่ากับ 800 หลักพันไม่มีใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 2 6 0 1 และ 8 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก0เท่ากับ 0 8บวก2เท่ากับ 10 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะ1บวก2เท่ากับ 3 และ0บวก0เท่ากับ 0 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะ จะได้เป็น 16 12 02 22 08 00 26 01 00 30 66 81 และ 6180 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ1รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 0030 ก็เป็นตัวเลขที่มาจากสูตรนะคะที่เข้าเต็มๆค่ะ และเลขเดี่ยวนะคะที่เข้านั่นคือ 2601 ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกกับแนวทางมาเลเต็งชัวร์ๆในงวดที่ 22 กันยายน 2567 ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 30คูณ0เท่ากับ 0 ค่ะ 94คูณ18 เท่ากับ 1692 60คูณ9เท่ากับ 540 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 9 2 5 4 0 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น1บวก4เท่ากับ 5 5บวก6เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ0บวก9เท่ากับ 9 และ4บวก0เท่ากับ 4 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 1692 0540 9254 5401 5194 9924 และ 9242 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย